ห้องอาหารเชฟโบกับดีแลนรู้จักปะ
เชฟโบรู้จัก
อ่ะ
ดีแลนด์ไหน
สามีเขาไง
อืม
Netflix
อืมเฮ้ยเข้มข้นมากพี่ หิวอยากกินอ่ะ อืม อืม
มือแล้วมีแบบเช่ากิโมโนมาใส่ด้วย
เออ ใช
แล้วก็เข็นรถเข็นนี้โอ้โห
่ อืม
เสียดายแต่งงานแล้ว
แต่งอีกได้
นี่
แต่งกับคนเดิม ใครโสดฟังทางนี้ขึ้นชื่อมากเรื่องของการขอเรื่องของคู่ครอง
สวัสดีครับทุกคนครับ New Chaiyapol ครับผมเมษาเอพิวค่ะ เบบี้ทิวทัศน์ครับ <laughs> เปิดคนเดียวก่อนนะครับเพราะว่าเมษาเอพริลกับเบบี้ทิวทัศน์เนี่ยอยู่ที่โรงแรมครับตอนนี้เราอยู่ที่เกียวโต เอาล่ะตอนนี้ งงครับ งงว่าไปทางไหนดีทะลุเกียวโต station ไปอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นบันไดข้ามถนนดีกว่า จะบอกว่าเกียวโตเนี่ยเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศญี่ปุ่นนะครับก่อนที่จะย้ายไปที่ โตเกียวเงียบสงบแต่ว่าอากาศดีครับก็มีหลายที่เลยที่เป็นที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบเชิงวัฒนธรรมเหมาะกับเด็กนะผมว่าเพราะว่าอากาศเขาดีแล้วก็บริสุทธิ์ให้เขามาเจออะไรใหม่ๆให้เขาได้เรียนรู้พาไปเที่ยวเกียวโตแบบครอบครัว ในคลิปนี้กันครับ ถึงโรงแรมของเราแล้วนะครับด้านซ้ายมือผมนี่เลยนะครับก็เดินเมื่อกี้10 กว่านาทีเท่านั้นเองจากเกียวโต station นะครับก็ไม่ว่าใครจะขับรถนั่งรถไฟอะไรก็แล้วแต่ เริ่มต้นที่เกียวโต station นี่คือดีมากเพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางนะครับห้างเฮิงก็เยอะแยะ dusitthani kyoto นะครับเป็น โรงแรมของคนไทยนี่แหละเพิ่งเปิดเมื่อ เดือน กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับใหม่เอี่ยมอ่องเลยนี่คือล็อบบี้ของเขานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆของโรงแรม dusitthani kyoto กันนะครับว่าสวยงามขนาดไหนครับ แต่ที่ชอบมากคือตรงนี้นี่ครับอันนี้ครับเขาบอกว่าเป็นมุมดื่มชานะครับก็แน่นอนเกียวโตเมืองแห่งชานะครับก็จะมีเหมือนเป็นเคาน์เตอร์นะครับให้เราได้นั่งดื่มชาให้นั่งกินชากันโอ้โหคนที่รักการดื่มชาแบบ traditional Japan ญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยชอบแน่นอนนะครับอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาเลยโอเคครับกลับเข้ามาในห้องเรียบร้อยโอ้โห ห้องสวยงามมากนะครับ อยากจะให้ดูมากเลย นี่นะครับ ด้านนี้ก็เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นนะครับ ที่เป็นสไตล์แบบ ญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นม่านแบบประตูญี่ปุ่นสวยมาก ถ่ายรูปเพลินมากนะครับ เลือกห้องแบบใหญ่นิดนึงนะครับสวีทนะครับ ที่แบบมีโซนของ living room ด้วยเผื่อ ลูกหลับอยู่ก็จะได้มานั่งทานอะไรตรงนี้เสียงไม่ดังจนเกินไปนะครับ คุณหนูยังไม่ตื่นนะครับ กลับมาแล้วครับ เมื่อกี้ไปคืนรถมาแล้วก็ไป ทัวร์โรงแรมเกียวโต ดุสิตเกียวโตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่าคอนเซปต์มันคือเกียวโตเป็นเมืองเก่า อยุธยาก็เมืองเก่า มีการผสมกัน มีรูปของนี่ด้วยลายที่เป็นแบบบนกำแพงเป็นลายของวัดที่เกียวโต แล้วก็มีมุมหนึ่งเป็นของพระศรีสรรเพชญ ที่ผมชอบมากเลยนะ เขาจะเน้นเรื่องของ sustainability นะครับ เรื่องของการขยะพลาสติกเนี่ย ขวดน้ำที่เราเห็นน่ะที่เป็นขวดเหมือนอลูมิเนียมหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าเพราะว่าเขาจะได้ไม่ใช้พลาสติกแล้วอลูมิเนียมแบบ can แบบนั้นเนี่ยก็สามารถนำไป รีไซเคิลได้ you ก็รู้ว่าปกติเนี่ยฉันเป็นคนที่ไม่ได้อินกับโรงแรมมากนักถูกป่ะ เป็นคนที่แบบว่าอ่ะไปเพื่อนอนอย่างเดียว แล้วก็ออกเลย
แต่ทริปนี้มันไม่ใช่
อืม อืม
จะบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่อยู่โรงแรมเยอะที่สุดในประวัติการ ใช้โรงแรมคุ้มมากนะคะ
แล้ววันนี้ก็ dusitthani kyoto ก็มีพื้นที่เยอะมาก
อืม
รวมไปถึงด้านล่างล็อบบี้ก็สวย ชั้นใต้ดินข้างล่าง
สวย อืม
มีสระว่ายน้ำใช่มีสวนเซนใช่มีสวนเซนที่แบบไปถ่ายรูปได้
มีสวนเซนเนี่ยหนูเห็นเออ อืม
เป็นแบบมุมแบบเกียวโตเลยที่บอกเพราะว่าเขาเป็นการผสมผสานเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่น
เออ อืม
ของเกียวโตแท้ๆแต่มีความเป็น
อืม
modern สูงนะ
อืมอืม
แล้วก็มีสระว่ายน้ำ
อืม
มีฟิตเนสไปไหนดันไปไหนเนี่ย ฮะดันไปไหนเนี่ย
อยากพิง
อ๋ออยากพิง มีสระว่ายน้ำด้วย มีฟิตเนสด้วย มีสปาด้วย มีลานจอดรถ ถ้าเช่ารถก็มีลานจอดรถด้วย
อืม
ห้องอาหารเชฟโบกับดีแลนรู้จักปะ
เชฟโบรู้จัก
อ่ะ
ดีแลนด์ไหน
สามีเขาไง
เออ
Netflix
เออ
ที่เขาเป็นมิชลินนะครับที่เมืองไทยที่ร้านโบราณ
อืม
เขาปิดไปแหละร้านนั้น แต่ว่าเขามาทำกับ
อืม
dusitthani kyoto ด้วย
อืม
มีเทปันยากิที่ทำด้านหน้าด้วย
อืม
ร้านอาหารก็เยอะ แล้วก็อาหารเช้าก็เยอะ คือเมื่อเช้าเนี่ยได้กลิ่นของกระเพรา
อืม
ทำให้เราแบบสั่งกระเพราไปตอนเช้า
อืม คือพร้อมมากพร้อมมัน ไปแล้วไปแล้ว
ที่ทิวตื่นแล้วครับ
เรียกอะครับ
Hi yo Good morning buddy
ร้องเรียก
Good morning buddy
หายไปไหนทำไมไม่มีใครเฝ้าผม
อยู่นี่ครับ
อยู่นี่
Let's go เกียวโต เกียวโตเกียวโต
六地蔵の順に終点奈良まで各駅に停まります。
ที่เกียวโตไกด์จะพาไปไหนครับ อุ้ย
こんにちは
โคนิจิวะเพราะว่าตอนนี้บ่ายแล้ว
次は桃山、桃山です。
ใช่ไหม
こんにちはมันเช้าปะ
お出口は
เอาเช้าเหรอ
ไม่รู้
แล้วบ่ายคืออะไร
左側です。
ไม่รู้ おはようございますGood evening เอ้ย
โอไฮโอโกไซมัส
Good morning おはようございます
อ่า
แล้วก็こんにちはเป็นเหมือนแบบ Good afternoon ปะแล้วก็こんばんは
อ่า
Good evening คิดว่าใช่นะคิดว่าใช่
แล้วก็โอยาสมินาไซกุนไน
ใช่ I think
โอเคก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเรากำลังนั่งรถไฟ
ครับผม
จากเกียวโต station นะครับจะนั่งออกไปก็ยังอยู่ในละแวกเกียวโตนะเป็นชื่อโซนว่าอูจิ
ใช่ อูจิ ใช่ค่ะ
นี่คุณเมษาเขาอยากไป
ใช่แล้วก็หามานะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบเมืองที่ขึ้นชื่อมากๆเรื่องของชา
อืม
ชาเขียว ชาเขียว lover นะคะ โดยเฉพาะชาอูจิก็คือชื่อเดียวกับเมืองเลย เขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยก็คือมีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจด้วยนอกจากเรื่องของชาพวกสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
อืม อืม
สถาปัตยกรรม มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบติดมรดกโลกด้วยนะคะ
เฮ้ย
แต่เดี๋ยวจะพาไปนะคะว่าที่ไหน ส่วนในเรื่องของชาเขียวเขาบอกว่าเมืองนั้นเนี่ยคือใครที่ชอบชาเขียวคือห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าแบรนด์ชาดังๆของญี่ปุ่นเนี่ยไปดูเลยขวดตามซูเปอร์คือส่วนใหญ่เนี่ยมาจากเมืองนี้ทั้งหมด
ถ้าแบรนด์ดังๆเนี่ยที่เรานึกออกเลยนะ
ทำไม อะไร
ชาแนล
อ๋อชา
お出口は左側です。
ฮัลโหล ฮัลโหล ถึงแล้วนะคะ เมืองอูจิ สมาชิกยังอยู่ครบ ยังไม่หลับป๊อกนะครับ <laughs> ก็จะพาไปที่ที่เป็นหนึ่งในมรดกโลกของญี่ปุ่นเลย ก็คือวัดเบียวโดอินนั่นเอง
อืม อืม
หอมมาก สองข้างนางหอมมาก เราจะอดใจไหวไหม
เขาคั่วชาเขียวอยู่
นี่ อันนี้คือ คั่วชาเขียวอยู่ สดๆเลย ไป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 ไม่ได้ไม่ได้ โดน distract อีกแล้ว เดี๋ยวกันนะ
ไปวัดก่อน
ไปวัดก่อน ไปวัดก่อน ถึงแล้วครับ วัดเบียวโดอินนี่อยู่ด้านหลังนี้เลย
โย่
จ่ายค่าเข้ามานะคะ ทิวทัศน์ฟรี ส่วนผู้ใหญ่ก็คือ 600 เยน
อืม
มีสวนข้างในก็คือมี museum ที่สามารถเข้าได้รวมอยู่แล้วนะคะ ในบัตร 600 เยนนี้ แต่ว่ามันจะมีส่วนพิเศษเพิ่มเติมอีก 300 เยน ถ้าอยากไปดู Phoenix Hall ซึ่งอันนั้นก็มีประวัติศาสตร์เหมือนกัน
คือ
มันจะมีนกฟีนิกซ์สีทองอ่ะ
อ๋อ
ซึ่งเขาพูดว่า Phoenix Hall คือเหมือนถูกสร้างมานานมาก ถ้าจะไม่ผิดจากที่อ่านมาก็คือวัดเนี้ยมันจะมีการเหมือนแบบบูรณะซ่อมแซมหลายส่วนอะไรอย่างนี้ไปใช่ไหม
อืม
แต่ว่าไอตัว Phoenix Hall คือเป็นแบบอันเดียวที่ดั้งเดิมเก่าแก่พิเศษมากๆก็คือวัดนี้เป็นวัดเดียวในญี่ปุ่นที่อยู่บนเหรียญ10
ดั้งเดิม
เยน นี่เหรียญ10 เยนในมือดิฉัน อันนี้คือวัดนี้แหละเหมือนไหม ทุกคนต้องดูบนหลังคา
อ๋อข้างบนหลังคานกฟินิกซ์นี่
เห็นปะบนหลังคานี้แหละสองอันเนี้ย
ครับ
นกสีทองทองอันนี้แหละคือสัญลักษณ์ของนกฟินิกซ์ที่บอก เจ้านกฟินิกซ์นี้อยู่บนแบงค์ธนบัตร10,000 เยนมาเทียบ นี่
แสดงว่าวัดนี้ต้องสำคัญมากเลยนะ
อันนี้ 10,000 เยนด้านหน้าไม่มีมันอยู่ด้านหลังนี่ไง อันนี้เลย
อ๋อ
นี่ไง วันนี้สำคัญมากเพราะว่ายูเนสโกเขายกให้เป็นมรดกโลกไงก็เลยมีความสำคัญมากแล้วก็มีประวัติเก่าแก่ยาวนาน
โอเคเดี๋ยวเดินเล่นรอบๆวัดชมความร่มรื่นสวยงามแล้วเดี๋ยวไปหา
ครับผม
ชาเขียวกินกันครับ
เย่ สวยเนาะ
สวยมากยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกมุมนี้สวยมากเลยเพราะมันจะสะท้อนน้ำด้วยนะครับ
สวยไหม อืม อืม
แอบเก็บภาพมาฝากด้วยเป็นภาพนิ่งนะครับเพราะว่าเวลาที่แดดกระทบจากด้านหลังเป็น backlight เนี่ย
อืม
และมันสะท้อนลงไปในน้ำในบ่อน้ำเนี่ยมันเป็น
อืม
reflect 2อัน
อืม
สวย
สวย มีอีกจุดหนึ่งที่มัน include อยู่ในตั๋วชื่อว่าโฮโชกัน Museum ก็เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ไกด์ซึมซับบรรยากาศความเป็นเซนความเงียบสงบของวัดความเงียบสงบของธรรมชาติ
เออ
ความ peaceful คือพลัง ไกด์ได้หลับไปแล้ว ออกมาจาก museum เรียบร้อยนะครับก็ด้านในห้ามถ่าย
อืม ห้ามถ่าย
ภาพนิ่งวิดีโอทุกอย่างห้ามถ่ายเลยนะครับก็เป็นกฎของ
ใช่
museum เขาอะไรเงี้ยก็ได้แต่เดินชมอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากมาดูเนี่ยแนะนำนะให้เดินผ่านทาง
อืม
museum จริงคือทางออกนี่แหละ
อืม
ด้านในก็จะเป็นว่าของเก่า
อืม
ที่เคยเป็นวัดดั้งเดิมของเขาก่อนที่เขาจะบูรณะ
ใช่ เอาเป็นว่าแนะนำถ้าเกิดว่าใครที่มาอูจิ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน attraction สำคัญของเมืองนี้ที่ควรจะมานะคะ ก็ลองมาดูกันได้ ข้างหน้าวัดเนี่ยเขาก็จะมีถนนที่สองข้างทางมีขายของกินเต็มไปหมดเลยที่เต็มไปด้วยชาเขียว
ไป
พร้อมแล้ว ก็อาหารมาเสิร์ฟแล้วเรียบร้อยนะคะ ของเราเป็น โซบะเซต นี่ โซบะชาเขียว ที่นี่เทมปุระเขากินแบบนี้ นี่ โรยผงชาเขียวครับผม
เส้นชาเขียว
เส้นโซบะชาเขียว
ชอบนะตรงที่เขาแบบ เขาสร้างกิมมิคของ เมืองเขาอะจนกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวได้
อืม อืม
โดยใช้สิ่งที่เขามีอยู่แล้วคือชาเขียว
อืม
แล้วก็ใส่กับทุกอย่างเลย
อืม
กลายเป็นแบบว่าทุกคนที่มาที่นี่ก็จะกินชาเขียว กลายเป็นจุดแข็งของอุจิเลยก็คือชาเขียว นี่ก็ชาเขียวเนี่ย
อืมอืม
ให้ ใส่ชาเขียวทั้งก้อนเลย
วาซาบิ ตลก
ตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับ
กินแบบคนญี่ปุ่น
โออิชิ
อืม
กินโซบะเสร็จเรียบร้อยไกด์ก็กินนมเสร็จเรียบร้อย
ใช่
ต่อไปเป็นเวลาที่ทุกคนรอคอย
ขนม
ไอติมนะครับ soft serve ชาเขียวนะครับ
น่ากินมาก
นอกจากไอติมชาเขียวเขาก็มี ชาเขียวด้วยนะ ชาเขียวธรรมดาด้วย
ขนมขนมนี่นี่นี่ขนม
ใช่
ว้าว
ありがとうございますโฮจิชะให้โฮจิชะให้
ได้มาแล้ว เย้ชน เชียร์ เฮ้ยเข้มข้นมากพี่ soft serve ไม่เท่าไหร่หนูว่าไอ้ผงที่เขาโรยตอนสุดท้ายอ่ะ คือเข้มข้นมาก
ลองโฮจิชะบ้างครับโฮจิชะ
หิวอยากกินอ่ะ
มือ
ค้างค้างแม่
พี่ทิว
หิว
อยากกินเหรอ กลับมาเที่ยวกันต่อในวันรุ่งขึ้นนะครับ
ครับผม
แต่ว่าไม่ใช่ตอนเช้ารุ่งขึ้นนะครับบ่ายรุ่งขึ้นแล้ววันนี้เราจะมาเที่ยวที่นี่กันครับที่
อาราชิมายะ
อาราชิมายะก็เป็นเหมือนหมู่บ้านเก่าแก่ ของ เกียวโตนะครับ
ใช่
แล้วก็มีวัดนี่แหละเทนริวจิ
เทนริวจิ
ที่โด่งดังมากแล้วก็มีป่าไผ่ใช่ไหมที่หนูอยากมา
ใช่ จริงๆอ่ะอยากมาป่าไผ่เพราะว่าคิดว่าเออเหมาะกับทิวทัศน์อะไรเงี้ยเขาน่าจะแบบมันเป็นทางเดินแล้วก็แบบเป็นต้นไม้เขียวๆที่เขาชอบแล้วก็ดูเหมาะกับเด็กแต่ว่าพอดีเขาหลับแล้วป่าไผ่มันอยู่ไม่ไกลวัดก็เลยเอองั้นผู้ใหญ่แวะวัดก่อนละกัน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตรงนี้มันเจ๋งมากเลยก็คือมันจะมีมุมครับที่เรามองออกไปตรงภูเขา
อืม
แล้วเห็นใบไม้เปลี่ยนสีถ้าเรามาในช่วงของปลายตุลาก่อนเข้าหน้าหนาวเนี่ยต้นไม้จะแดงทั้งภูเขาเลย
อืม จะบอกว่าเมืองเนี้ยคือถ้าเกิดว่าใครมาจะเห็นว่าคนอ่ะใส่กิโมโนเยอะมาก
อืม
เขาอ่ะนิยมกันที่จะแบบมาเที่ยวแล้วก็เช่ากิโมโนแต่งตัวเดินถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะบอกว่าวัดแต่ละที่อ่ะเขาก็จะมีเหมือนเอกลักษณ์หรือว่าสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันมีประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรเงี้ยก็ลองตะเวนดูนี่ที่นี่เขามีปะวะไหว้พระเก้าวัดหรืออะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไม่รู้มีธรรมเนียมแบบเดียวกันหรือเปล่า
อืม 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 โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกมุมหนึ่งเพื่ออ้อมไปเข้าป่าไผ่
นี่คือมันหวานทำเป็นแบบชิป
โอ้ยโอ้หล่นเลย
กรอบมากแห้งมาก ป่าไผ่ไฮไลท์ของที่นี่ซึ่งทิวทัศน์ก็คือยังไม่ตื่น <laughs> คนมาเยอะมากแล้วก็มันจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแบบไม่ติดคนอ่ะยากมากเขาบอกว่าต้องเดินเข้าไปลึกๆแล้วก็หาจังหวะแบบดีๆ
Impossible
ไม่มาที่นี่เขาบอกว่าเหมือนมาไม่ถึงอาราชิมายะ
นี่
นี่เธอข้างในเขาแบบนั่งรถแล้วก็ใส่กิโมโนถ่าย
อืม คือมันเป็นเลนพิเศษนะเฉพาะรถลากเท่านั้น
ใช่ ใช่ระยะทางเนี่ยมันไม่ไกลจากที่เราดูมาเขาบอกว่าถ้าเดินจนครบป่าไผ่เนี่ยมันเป็นทางเดิน600เมตรเท่านั้นเอง
อืม อืม อืม
เราก็เลยเลือกเดินสายลุยอย่างเรานะคะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าอยากแบบได้ภาพแบบไม่มีคนอ่ะ
อืม
อาจจะต้องไปนั่งรถแบบเขา
อืม
คือเลนนั้นคือไม่มีใครเลย
แล้วมีแบบเช่ากิโมโนมาใส่ด้วย
ใช
แล้วก็เข็นรถเข็นนี้โอ้โห
่
รูปคู่ต้องมาพรีเวดดิ้งต้องมา
นี่
เสียดายแต่งงานแล้ว
แต่งอีกได้
นี่
แต่งกับคนเดิม
คือตรงนี้นะครับมันจะเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากแล้วก็ป่าไผ่นี่คืออยู่หลังวัดแล้วก็สามารถเดินได้หลายจุดเลย
ใช่ อยู่ด้านในแล้วครับศาลเจ้าโนโนมิยะ นี่คนคึกคักมากเพราะว่าที่นี่ครับทุกคนใครโสดฟังทางนี้ขึ้นชื่อมากเรื่องของการขอเรื่องของคู่ครองส่วนถ้าเกิดว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ยังสามารถมานะคะสักการะได้เขาก็จะบอกว่าจะมีชีวิตแต่งงานที่ราบรื่นมีความสุขคนมาเต็มเลยเขาบอกสาวโสดเนี่ยนะชอบมาที่นี่มากเพราะว่าขอปุ๊บแล้วก็จะได้คู่เนี่ยดูถ้าห้อยเฮ้ยอะไรตรงนู้นอ่ะจะเป็นแบบหัวจงหัวใจหมดเลย รัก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 ราบลื่นทันทีเลย <laughs> เขาบอกว่าเวลาขอพรเสร็จโยนเหรียญใช่ไหม แล้วก็ตีระฆังเป้งเป้งแล้วเขาจะทำอย่างเงี้ย2ที โค้ง1ที แล้วก็อย่างงี้อีก สเต็ปเยอะมาก คนญี่ปุ่น
ก็นี่แหละ ตอนนี้เราก็จะ ปิดทริปเกียวโตกันแล้วนะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าไปโอซาก้าต่อ แต่ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของผมนะ คือเกียวโตไม่พอแบบ เรารู้สึกว่าเกียวโตมีอะไรที่แบบเราชอบมากเลย มันมีความชิล มีความสบาย ทุกอย่างมันง่ายๆอ่ะ
อืม
slow life ได้อ่ะ
เพลิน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 
แล้วมันสวยทั้งหมดเลยอ่ะ รวมถึงโรงแรมที่เราอยู่ก็สวย สวยจริงๆ dusitthani kyoto นะครับ
ใช่
ชอบมาก
ใช่ สำหรับคนไทยนะคะ ที่โรงแรมนี้เขามีทั้งแบบพนักงานญี่ปุ่นมีพนักงานไทยด้วย
ใช่
อาหารไทยด้วยนะคะ
ใช่ตอนเช้าผัดกะเพราผัดซีอิ๊วโจ๊กมีหมดนะครับ
เผื่อคิดถึง เออ
ก็ทำให้เราหายคิดถึงอาหารไทยได้กินง่ายๆตอนเช้า เที่ยวในโรงแรมได้เอางี้ดีกว่า
เออจริง
คืออยู่โรงแรมก็คือ มีรูปมีคอนเทนต์ได้
อ๋อ ชอบ
เขาชอบต้นไม้มาก
ใบไม้เปลี่ยนสีลูก อันนี้ใบไม้เห็นไหมใบไม้นี่เห็นไหมจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีอะไร สีเหลือง โอ้แว่นมันมิหล่นสีส้ม สีแดง ดูดิเธอ
เขาชอบมาก
คุยกับต้นไม้ดูดิ
โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกจากเกียวโตแล้ว แล้วก็จะมุ่งหน้าสู่โอซาก้านะครับ
ใช่แล้ว
ก็ติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ กับโอซาก้า
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รอไว้เลยนะคะ วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เจอกันโอซาก้าแบบครอบครัวครับ